นี่ก็คือกระดูกหมูนะครับ กับหมูสามชั้น ในครกนี่ก็มีหอมแดงกระเทียม เกลือ กะปินะครับ แล้วก็พริกแห้ง อันนี้โขลกเรียบร้อยแล้ว เอาแบบไม่ต้องละเอียดมาก ส่วนนี้ก็มะเขือเทศ อันนี้ผักกาด มีอยู่แค่กำเดียวนะ ผมก็เลยเอากวางตุ้งมาผสมนะ ส่วนนี้น้ำปลาร้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปที่เราเท เอ่อ เครื่องแกงที่โขลกในครกเมื่อกี้นะครับ เอามาใส่ในหม้อละ ผมเป็นคนพื้นฐานที่ชอบกินของเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะไม่เผ็ดมาก นี่ใส่มะเขือเทศไปด้วย จริงจอผักกาดเขาไม่ใส่หรอกมั้ง ใส่แค่มะขามเปียกนะครับ ตอนนี้ผมก็เทมะเขือเทศที่เหลือลงไปแล้วนะ มะเขือเทศนี่ใช้อยู่ประมาณสิบลูกนะ หั่น มีบางส่วนที่หั่น หั่นเสร็จแล้วก็โยนลงในครกตอนที่โขลกเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้กลิ่นก็คละคลุ้งทั้งหอแล้วนะ เริ่มมีคนเดินบ่น บ่นแล้วว่าหิวข้าวนะครับ เมื่อกี้เดินผ่านห้องไปมีการแซวๆด้วยว่าหิวข้าว ตอนนี้พอเราต้มไปสักพักหนึ่งครับ แล้วน้ำมันเดือดนะ ก็เอาผัก ผักสดที่เหลือเนี่ย คือต้มไปเนี่ยให้ต้องการให้มะเขือเทศมันละลายนะ มันสุกๆ แล้วก็ผักใส่เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวผักมันเริ่มสุกมันก็จะยุบลงไป เหมือนจะเยอะนะ แต่มันไม่เยอะหรอก อ่า เห็นไหมครับ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อ พอดีเมื่อกี้ผมคนให้ดู นี่คือ ผักยุบไปแล้วนะ เต็มหม้อเลยนะ อันนี้ผมใส่ทั้งกระดูกสามชั้น เอ้ย กระดูกติดเนื้อแล้วก็หมูสามชั้นหนึ่งเส้น ต่อไปก็เติมความเปรี้ยว น้ำมะขามเปรี้ยวนะครับ ผมใส่เนื้อลงไปเลย แล้วก็คน อันนี้นะครับเป็นน้ำปลาร้า หนึ่งทัพพี กินได้แล้วเนี่ย คนกินจะท้องเสียเปล่าวะ อืม